เลเวลเนี้ยเป็นเลเวลที่นำไปสู่ความเสี่ยงในเรื่องของ recession ถ้ารัฐบาลเนี่ยเข้าไปควบคุมเฟดได้ทำให้คนไม่มีความเชื่อมั่นในเฟดสิ่งที่คุณเรดาริโอพูดหลักๆเนี่ยมี2ประเด็นที่จะทำให้นำมาสู่วิกฤตการที่จะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาถดถอย แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบมหาอำนาจคือเปลี่ยนแบบว่าในรอบ100 ปีเลย อันนี้เนี่ยจะทำให้สถานะความเป็นเงินสกุลหลักของโลกของดอลลาร์เนี่ยเสียหายไปเลย มันจะไม่ใช่วิกฤตธรรมดาถ้ายังเป็นภาพแบบนี้มันอาจจะกลายเป็นในเรื่องของการเปลี่ยน ขั้วของมหาอำนาจโลกก็เป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันพอยว่าเงินเฟ้อมันมีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อเนื่อง เราไปดูความคาดหวังเงินเฟ้อไปดูตัวเรื่องของ PMI อะไรก็บ่งชี้ภาพเช่นนั้นหมดทุกอย่างนะครับผมนะก็ถึงได้มองว่าค่อนข้างแปลกใจมากว่าทำไมคุณโพเวลถึงพูดอย่างนั้น แต่ว่าถ้ามาเห็นจากสัญญาณที่โดนบีบจากทางฝั่งของรัฐบาลก็ไม่แปลกใจมากนะครับว่า กลับทิศในเช่นนั้น ซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยนะครับผมอย่างที่เรียนไปว่าเงินเฟ้อชะลอลงโทษครับเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแต่ว่าดอกเบี้ยกลับลดลงเนี่ยมันก็จะยิ่ง fuel ความเสี่ยงด้านในเรื่องของความคาดหวังเงินเฟ้อซึ่งมันก็จะไปกดไปดันตัวเรื่องของพันธบัตรรัฐบาล นะครับผมเพราะว่าโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวเนี่ยมันจะวิ่งตามความคาดหวังเงินเฟ้อถึงแม้ว่าตอนนี้ ตัว10 ปีนี่จะอยู่ที่แถวๆ 4.3 ใช่ไหมครับล่าสุดเนี่ยอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นค่อนข้างขึ้นต่อเนื่องนะอาจจะไปสู่แถวๆ 4.5 4.7 ได้ในช่วงปลายปีนะครับผมเพราะว่าทั้งเรื่องของการที่เฟดขาดดุลการคลังมากขึ้นโทษครับการที่รัฐบาลอเมริกาขาดดุลการคลังมากขึ้นทั้งความเสี่ยงเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะไปดันในเรื่องของ10 ปี ในขณะที่ตัว2 ปีเนี่ยมันจะวิ่ง อยู่ในระดับต่ำนะฮะต่ำลงเพราะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเพราะ2 ปีมันวิ่งไปตามดอกเบี้ยนโยบายใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เรียกว่า 210 นะฮะเราถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เราจะกังวลในสิ่งที่เรียกว่า inverted yield curve ใช่ไหมครับก็คือว่าตัวพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยมันสูงกว่าระยะยาวใช่ไหมฮะซึ่งหลายคนเขาบอกเป็นสัญญาณของวิกฤตแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวที่จะบอกว่าพอเป็นปั๊บมันจะเกิดในปัจจุบันแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นในปีถึง2
ค่ะ
ปีข้างหน้า ผมก็ไปลองนั่งแกะว่าแล้วในช่วงที่จะเกิดจริงๆเนี่ยไอ้
อืม
210 มันเป็นยังไงปรากฏว่ามันจะเป็นจากการที่มันเคยติดลบมันจะกลับมาเป็นศูนย์แล้วมันจะกลับมาเป็นบวก
อืม
ใช่ไหมฮะมันจะกลับมาเป็นบวกก็คือแปลว่าตัว
อืม
10 เนี่ยมันวิ่งขึ้นมันวิ่งขึ้นจากความเสี่ยงเงินเฟ้อขึ้นในขณะที่ตัว 2 ก็คือหรือว่าตัวสั้นเนี่ยมันลงจากในเรื่องของดอกเบี้ยที่ลดลง ฉะนั้น ภาพตอนนี้เนี่ย 2 10 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.5 นะครับผม
อืม
ตัว 10 ปีปัจจุบันเข้าใจว่าอยู่ที่ประมาณ 4.3 ในขณะที่ตัว 2 ปีอยู่ประมาณ 3.7 3. อะไรแถวๆนั้นใช่ไหมครับผมใช่แต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ย ตัว 2 มันจะลงต่อเหลือ 3.5 ในช่วงปลายปี ในขณะที่ตัว 10 มันจะวิ่งขึ้นเป็นประมาณ 4.7 ตัวความแตกต่างเนี่ยมันจะกลับมาเป็นบวกประมาณ 1.2 ซึ่งเลเวลเนี้ยเป็นเลเวลที่นำไปสู่ความเสี่ยงในเรื่องของ recession ในอดีตทั้งนั้น ตอนเดือนประมาณเดือนมีนาเมษาปี 2001 ตอนเดือนพฤศจิกาประมาณปี 2007 แล้วก็ในช่วงปีเมษาปี 2020 เลเวลของตัว
อืม
210 เนี่ยอยู่แถวๆ1หรือว่าใกล้ๆเคียงหรือว่าขึ้นมากกว่านั้นทั้งนั้นนะ น่าจะเป็นสไลด์สุดท้ายถ้าเผื่อทางคุณแยมทางทีมงานเปิดให้หน่อยนะครับผมนะจะเห็นว่า
ค่ะ
เนี่ยเป็นสไลด์ที่6นะครับผมนะก็จะเป็นภาพที่เราค่อนข้างกังวลว่าเนี่ยจะเห็นว่ากราฟสุดท้ายกราฟข้างบนคือกราฟระหว่าง 2 ปีกับ 10 ปีใช่ไหมช่วงที่มันเป็น inverted เนี่ยมันคือ2ปีมันสูงกว่า 10 ปี แต่ว่า once ว่ามันเริ่มเข้ามาสู่ กลับมาเป็นบวกก็คือตัว 2 ปีลงเยอะ แต่ในขณะที่ 10 ปียังอยู่ข้างเดิม หรือแม้กระทั่งมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อนั้นน่ะ ตัวเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยจะเกิดขึ้น และล่าสุดถ้าดูกราฟล่างล่าสุดเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่แถวๆ 0.5 นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไป
อืม
2 มันอยู่ที่ประมาณ 3.7 นะฮะ ส่วน 10 มันอยู่ที่ประมาณ 4.3 4.2 4.3 ใช่ไหมแต่ถ้ามันวิ่งขึ้นอย่างที่ผมคาดอย่างที่ได้เรียนไปว่าเราคาดการณ์ว่า 10 ปีเนี่ยปลายปีอยู่ที่ 4.7 นะในขณะที่ 2 ปีอยู่ที่ 3.5 เนี่ยอันเนี้ยผมว่าถือว่าเป็นความเสี่ยงที่จะนำไปสู่เรื่องของความเสี่ยงถดถอย ซึ่งมันก็เป็นภาพเดียวกับที่คุณเรดาริโอที่เขียนไว้นะครับผมแกก็ช่วงล่าสุดเนี่ยแกก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะซึ่งผมก็ไปอ่านมาผมเข้าใจว่าหลายท่านก็คงชอบเนี่ยเล่มนี้นะฮะ How Country Go Broke นะครับผม <laughs> นะฮะก็เป็นเล่มต่อจากตัวเรื่องของ Changing World Order ที่หลายท่านรวมถึงผมก็ได้เคยได้อ่านไว้แล้วก็มองภาพว่าเป็นภาพไอตัวเรื่องของการคาดการณ์ การเปลี่ยนแปลงของมหาอำนาจโลกเนี่ยถ้าท่านในเล่มนี้สิ่งที่คุณ เรดาริโอพูดหลักๆเนี่ยมี2ประเด็นที่จะทำให้นำมาสู่วิกฤตการที่จะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาเรียกว่าถดถอยแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบมหาอำนาจคือเปลี่ยนแบบว่าในรอบ100 ปีเลย แกมองก็คือเรื่องของ ถ้าเฟดต้องหันกลับมาทำ QE อันที่1หรืออันที่2คือถ้ารัฐบาลเนี่ยเข้าไปควบคุมเฟดได้จนทำให้คนเรียกว่าไม่มีความเชื่อมั่นในเฟด ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือแกมองเป็นภาพวิกฤตดอลลาร์เป็นวิกฤตในเรื่องของหนี้สาธารณะเป็นวิกฤตในเรื่องของเนี่ยความเชื่อมั่นอะไรต่างๆที่จะกระทบต่อสถานะดอลลาร์เนี่ย ภาพนี้จะเป็นไปได้เลย ซึ่งถ้ามามองดูในภาพอย่างนี้ถ้าเผื่อ bond yield ตัว10ปีในระยะต่อไปจะวิ่งขึ้นขนาดนี้ในขณะที่ตัวล่างมีปัญหาเนี่ยเฟดในระยะต่อไปไม่ว่าจะเป็นยุคปลายคุณโพเวลหรือจะเป็นคนต่อจากคุณโพเวลก็ตามก็มีสิทธิ์ที่จะต้องทำ QE เพื่อกดตัวยาวลงมาใช่ไหมฮะเหมือนกับสมัยตอนโควิดตอนนั้นนะตอนนั้นเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดอลลาร์คือเงินกงเต็กละแบงก์กงเต็ก
อืม
นะครับผมฉะนั้น
อืม
อันนี้ก็ลองจับตาดูไว้ผมเห็นด้วยกับพี่เนาเลยว่าตั้งอะไรอะตั้ง จั่วหัวหน้าจั่วว่าเนี่ย ดีสั้นแต่ว่ายาวในเสี่ยงแล้วก็เสี่ยงค่อนข้างมากด้วยครับผมครับครับ
ค่ะเอ๊ะดรเซนคะอย่างนี้เราจะพูดได้อย่างชัดเจนไหมคะว่าจุดเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างมากเลยว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเข้าสู่ภาวะถดถอยมากกว่าที่จะกลับไปสู่เรื่องของ stagflation ว่า เรื่องของเศรษฐกิจแย่แต่ว่าดูแล้วเนี่ย เงินเฟ้อก็เป็นตัวรบกวนเหมือนกันหรือว่าจริงๆบอกได้เลยว่ามันกำลังเดินเข้าทางเข้าไปสู่เรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยเลยหรืออาจจะเกิดวิกฤตใหญ่อเมริกาก็ได้
ครับ คือผมมองว่าเป็นไปได้ทั้ง2อย่างนะครับผมถ้าเผื่ออะไรอะถ้าคือปีนี้เนี่ยจะลดดอกเบี้ยครั้งหรือ2ครั้งก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแล้วแต่ว่าพอปีหน้านะครับผมคุณโพเวลปลายคุณโพเวลหรือว่าต้นของท่านอื่นก็ตามเนี่ยถ้าขึ้นดอกเบี้ยก็จะคุมอะไรอะก็คือต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกหุ้นก็จะตกมากในช่วงนั้นเศรษฐกิจก็จะกลับมาแย่ลงบ้างนะครับผมแต่ว่า ภาพของความเป็นใหญ่ของตัวเศรษฐกิจอเมริกาจะยังอยู่ แต่ถ้า ในปีหน้าเนี่ย ถ้าหมดยุคคุณโพเวลแล้วตัวเฟดท่านใหม่นะครับผมตัวประธานธนาคารกลางท่านใหม่เนี่ย เรียกว่า push เพิ่มปริมาณเงินเข้าไปอีกเพราะว่าต้องการที่จะกดไอ้ตัวพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลเขากังวลใช่ไหมเพราะว่าเวลาเขาออกบอนด์เขาออกระยะยาวทั้งนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าออกทำ QE หรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้คน เรียกว่าสถานะความเป็น <coughs> เงินสกุลหลักของโลกของดอลลาร์เนี่ยเสียหายไปเลย นะครับผมฉะนั้น มันจะไม่ใช่วิกฤตธรรมดาถ้ายังเป็นภาพแบบนี้อยู่มันอาจจะกลายเป็นในเรื่องของการเปลี่ยน ขั้วของมหาอำนาจโลกก็เป็นไปได้ครับผมครับอย่างที่คุณเรดาริโอว่าครับผมครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ณตอนนี้เราน่าจะตีความได้ไหมคะสำหรับนักลงทุนว่ามันเป็นขาลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือแค่ลดครั้งเดียวแล้วรอดู
ก็แกคุณโพเวลส่งสัญญาณว่าลดครั้งหนึ่งก่อนนะครับผมแต่ว่าผมมองว่า1ครั้งก็คงมันก็อาจจะไม่ได้ผลอะไรแต่หรือว่าถ้าเผื่อเขาแค่ว่าเพื่อที่จะลดทอนความแรงกดดันของทรัมป์เนี่ยลดให้ครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าถ้าอ่อนลงแล้วเนี่ยจะมีอะไรการันตีว่าเขาจะไม่กดต่อ
อืม
ใช่ไหมฮะ คือมันเป็นไปได้ค่อนข้างสูง ภาพตอนนี้ผมมองว่าคุณโพเวลเนี่ย กับคุณทรัมป์เนี่ยเหมือนอาร์เธอร์เบิร์นส์กับ ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันในช่วงนั้นในช่วงปี 60 น่ะ ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันบีบอาร์เธอร์เบิร์นตลอดเวลาในแง่ของการที่จะทำให้ลดดอกเบี้ยนโยบายอาร์เธอร์เบิร์นก็ในที่สุด แข็งแข็งแล้วสักพักก็ในที่สุดก็ยอมโอนอ่อนยอมโอนอ่อนยอมโอนอ่อนแล้วเงินเฟ้อก็วิ่งหยุดไม่อยู่ก็วิ่งจนกระทั่งเข้าไป 7% 10% ไป 10% กว่าจนกระทั่งพอหมดคุณอาร์เธอร์เบิร์นเนี่ยหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นคุณพอลวอลเกอร์ที่เข้ามาแล้วพอคุณพอลวอลเกอร์ก็เลยต้องกระชากดอกเบี้ยขึ้นไปมันถึงทำให้สถานการณ์ของตัว อะไรอะเศรษฐกิจอเมริกายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ได้ถึงแม้ว่าตอนที่คุณพอลวอลเกอร์กระชากดอกเบี้ยขึ้นไปในเศรษฐกิจจะพังก็ตามใช่ไหมฮะแต่มันมีความจำเป็นในตรงนั้นแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างมันย้อนกลับไปในยุคนั้นหมดแล้วจริงๆถ้าเผื่อเทียบอีกภาพหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่ก็ จะเห็นว่าสมัยคุณ ริชาร์ดนิกสันเนี่ยก็เรียกว่าเข้าไปพูดคุยกับประธานาธิบดีโซเวียตเหมือนกันใช่ไหมในเรื่องของสงครามเย็นอะไรต่างๆเนี่ยคุณครุชชอฟมั้งนะแล้วก็ อะไรอะแล้วก็มีภาพที่ว่าแบบพยายามจะบีบตรงนั้นก็คือโชว์ว่าเป็นประธานาธิบดีที่ยิ่งใหญ่นะตอนนี้ก็คือเหมือนกันเลยว่าคุณทรัมป์ก็พยายามที่จะเข้าไปบีบหรือว่าพยายามกดดันให้คุณปูตินเนี่ยมีเรื่องของการที่สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมีการยุติลงนะครับผมก็เป็นภาพที่คล้ายกันในจุดนั้นคือสำหรับคุณทรัมป์เนี่ยชอบโชว์ว่าตัวคุณ
อืม
โรนัลด์เรแกนใช่ไหมเป็นประธานาธิบดีในดวงใจแต่จริงๆแล้วพฤติกรรมทุกอย่างเนี่ยเขาทำเหมือนคุณริชาร์ดนิกสันเลยครับผมฉะนั้นเราความเสี่ยงเรามีค่อนข้างมากในระยะต่อไปในเรื่องของการเงินนะผมมองว่าอย่างนั้นครับผมครับ
อืมค่ะในฐานะที่ดรซินเนี่ยติดตามเรื่องของนโยบายด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาโดยตลอดนะคะรอบนี้เนี่ยมันเป็นแค่การกลับทิศนโยบายธรรมดาหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังเปลี่ยนยุทธศาสตร์เรื่องของนโยบายการเงินเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าคือจริงๆแล้วคุณพอเวลเนี่ยเขาจะอยู่ถึงประมาณสิ้นปีหน้านะคะดรซินแต่รอบนี้พอเขากลับทิศยุทธศาสตร์
ครับ พฤษภาหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม สักพฤษภาปีหน้าใช่ๆๆๆครับ
คุณโจโรมพาเวล พฤษภาคมปีหน้าที่เขาจะอยู่เนี่ยเขาก็จะมีวาระไปตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นแค่ชั่วคราวที่เขาได้รับแรงกดดันมาจากทางด้านของเศรษฐกิจตัวเองหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองที่ถูกกดดันจากคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือจริงๆนี่คือเป็นการเปลี่ยนคือเป็นการปรับยุทธศาสตร์เข้าใหม่เลย ไม่ใช่แค่กลับ
ก็ ครับครับผมมองว่าก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าอาจจะเป็นในเรื่องของยุทธศาสตร์ระดับหนึ่งเพราะว่ามันก็มีการคุยในเรื่องของ framework ระยะยาวใช่ไหมอย่างที่ผมได้เรียนไปตอนต้นนิดหนึ่งว่าเดิมทีเนี่ยนโยบาย การเงินของเฟดเนี่ยเขาใช้คล้ายๆประเทศเรานะฮะก็คือเรื่องของ
อืม
flexible inflation targeting แต่เขาอาจจะมีเพิ่มคำว่า average ขึ้นมาอันหนึ่งก็คือ flexible average inflation targeting ก็คือ เรียกว่ามีหลายเป้าหมายนะครับผมดูเงินเฟ้อแหละแต่ว่าก็ดูในเรื่องการจ้างงานด้วยแล้วก็พยายาม control ของ2ส่วนนี้ให้ไปด้วยกันในภาพระยะยาว
อืม
ตอนนี้ เขาเปลี่ยนไปโดยที่เขาบอกว่าเขาจะใช้เป็นแนวนโยบายที่เรียกว่าการจ้างงานสูงสุดก็คือเน้นในเรื่องของ เรื่อง employment ใช่ไหม
อันนี้ไง อืม
โดยที่ไม่กระทบเสถียรภาพราคาแปลว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งคือการจ้างงานคือเศรษฐกิจร้อนแรงนะโดยที่เงินเฟ้อไม่ขึ้น คือมันฟังแล้วมันดูเหมือนมันก็ยังคล้ายๆเดิมอ่ะคือมีทั้งการจ้างงานแล้วก็มีทั้งเงินเฟ้อแต่ว่าสังเกตว่าเขาใช้การจ้างงานก่อนในขณะที่อันเก่าเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของเงินเฟ้อก่อนนะ
อืม อืม
ถึงแม้ว่าก็บอกว่าเงินเฟ้อก็จริงแต่ว่าเป็น flexible นะก็คือเปรียบเทียบด้วยฉะนั้นมันบ่งชี้ถึงความสำคัญที่มันเปลี่ยนไปชัดเจนถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องว่าตลาดแรงงานอาจจะมีความ flexible มีความอ่อนไหวมากขึ้นหรือจริงๆก็คือแทบจะตึงตัวมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมในภาพนี้เพราะว่า เรื่องของกำลังแรงงานมันค่อยๆลดลงเพราะสังคมสูงวัยใช่ไหมฮะมันก็ทำให้ supply มันก็ค่อยๆลดลงฉะนั้นจริงๆอ่ะการจ้างงานในระยะต่อไปเนี่ยมันจะแสนสองแสนตำแหน่งนี่มันอาจจะไม่ได้แล้วมันแทบจะเพิ่มขึ้นต่ำมันก็ยังไม่ทำให้อัตราว่างงานเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำในเซนส์นั้นนะในภาพปัจจุบันเนี่ยแต่คุณโพเวลก็คือด้วยภาพที่ว่าบอกว่าจะเน้นการจ้างงานเป็นหลักก่อนเนี่ยก็คือพร้อมที่จะ เนี่ยอย่างในตอนนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่จะลดดอกเบี้ยเพื่อจะทำให้การจ้างงานยังไปต่อยังร้อนแรงต่อได้นะครับผมก็ดูแล้วก็ดูค่อนข้างน่าประหลาดใจอยู่เหมือนกัน ในจุดนี้นะครับผมนะแต่ก็กระนั้นก็ตามเนี่ยถ้าตอบคำถามพี่เนาก็มองว่าจริงๆมันก็เป็นการเปลี่ยนในระดับหนึ่งว่าหันมาใช้ตรงนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าข้างในนี้เขาอาจจะมีการคุยกันอย่างไรนะครับผมว่า ในที่สุดเราหันมาเน้นในเรื่องของตลาดแรงงานดีกว่าที่จะเป็นเงินเฟ้อทั้งที่ เราเห็นภาพชัดเจนว่าสงครามการค้ามันจะทำให้เงินเฟ้อขึ้นสูงขึ้นนะซึ่งถ้าเป็น Central Bank หรือว่าด้วยกรอบ ตลอดมาเนี่ยมันก็คือว่าถ้าความเสี่ยงเงินเฟ้อกับความเสี่ยงการจ้างงานหรือเศรษฐกิจนะแล้วเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้แย่มากด้วยใช่ไหม GDP ก็โตในระดับ2กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วก็ตัวอัตราว่างงานก็ยังอยู่ระดับต่ำที่ประมาณ 4% เนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยควรมาโฟกัสในเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อก่อนจะดีกว่าไหมนะฮะแต่เขาไม่ใช่เขาหันมาเน้นในเรื่องของการจ้างงานครับผมครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ